สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประวรรุษสิงห์ทองชัยครับวันนี้ผมได้ต่อเลโก้ รถขุดครับ นี่รถ เป็นแบบนี้
เป็นไงบ้าง ตัวนี้เป็นเลโก้กล่องกี่ชิ้น ไหนโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อย มันกี่ชิ้น กี่ชิ้น ทั้งหมด นี่มันมันต้องเป็นตัวนี้ใช่ นี่ครับ เจ็ดสิบสี่ชิ้นครับ เจ็ดสิบสี่ชิ้นนี่เห็นไหมนี่ เลขเจ็ดสี่เนี่ย บอกเพื่อนๆดิ
เจ็ดสิบสี่ชิ้นครับ
อ่า ต่อยากไหมครับ
ไม่ครับ
อ่า ไหนดูภาพสำเร็จครับ วันนี้น้องชายเขาประกอบเองเลยนะครับด้วยฝีมือของเขาครับ เก่งมาก อ่า
ต่อ ต่อก็ดูอันนี้ครับ
ครับ อันนี้คืออะไร
คู่มือครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษแปลว่า
diagram
แดกแรม
ครับ น้องชายประกอบตาม diagram ของกล่องนะครับ ซึ่งน้องชายประกอบคนเดียวเลยนะครับ แต่เสียดายผมผมไม่ได้ถ่ายเวลาเขาต่อไว้ให้ดูนะครับ แต่เขาเป็นคนต่อเองทั้งหมดเลยครับ อืม เห็นไหม อันนี้มันคือรถอะไรครับน้องชาย
รถขุด
อะไรนะ รถขุด
รถขุดดิน
รถขุดดินเหรอ อืม ทีมงานอะไรล่ะ
ทีมงานเสียชาย
สีชายอะไร ดัมซิ่ง
ดำ ดำซิ่ง
ไม่ใช่หำซิ่งนะ
ดำซิ่ง
อ๋อ เก่งมากครับ อ่า บอกเพื่อนๆนี้ เดี๋ยวว่าคลิปคลิปหน้า เดี๋ยวมาติดตามผลงานผมใหม่นะครับ อ้าว บอกดิ
เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามผลงานของ ผมมา
ของผมใหม่นะครับ
ครับ
อ่า สวัสดีครับอ่า
ครับ
สวัสดีครับ อ่า โอเค
มาดูมาดูมาดู